ออกเสียงภาษาจีน ป พ ม ฟ ป พ ม ฟ เต เท เน เล เต เท เน เล เก เค เฮ เก เค เฮ จี ชี ซี จี ชี ซี จู ชู ชื ยื จี ชี ซี จู ชู ชื ยื จี ชี ซี อี อู อี เอ อ่ะ อันนี้ตัวแผ่นพยัญชนะ ต่อมาเราจะผันเสียง เอาแผ่นที่ 3 มานะคะ มันจะ 4 แผ่นนะ มีอยู่ 4 แผ่นใน 1 ชุด ป้า ป๋า ป่า ป้า วิธีสะกด ต่อมาตัวอัวมั่ง เออ เออ แล้วกัน เปอ เป๋อ เป๋อ เปอ ต่อมาตัวอะไรอีก อ่ะ เอาแผ่นที่ 4 สระผสม e u v e u แล้วก็ e เราผสมตัว e ก่อน e n in ปิน อันนี้จะเป็นเสียงสามัญนะคะ ยางสั่งชี่ลองใส่เอาเอง อ่ะ ต่อมา ฟออีอง ฟออีองนะคะ ตัวนี้จะอ่านฟง ฟง ฟออีอง ฟง อ่ะ ต่อมา ฟงหรือเฟิงได้หมด แผ่นจำหน่ายจริงๆจะอยู่อีกเซตหนึ่ง เซตนู่นนะคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้คือแผ่นสระเดี่ยว ปัว ปอ เปอ เปีย ไป เป เปา นะคะ อันนี้ไว้ฝึกสะกดเอง ลองดูนะคะ คัดจีนเครือปุ้ยผมวิจะใจเจียนไปก่อน 1 แผ่นมี 4 ชุด แผ่นพยัญชนะ แผ่นสระเดี่ยว แผ่นสระผสม แผ่นที่ 4 แล้วก็แผ่นผันเสียงนะคะ 360 บาท รวมส่งแล้ว คัดจีนเครือปุ้ยผมวิใจเจียน。